จะติดไหมถ้าแฟนเขาคิดไปอย่างเงี้ยฮะ
บางคนตีความไปในแนวนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เราจะติดว่า ตีความไปอย่างเงี้ย
ตีความว่าเป็นแฟนกัน
ว่าเป็นแฟนกันเราติดไหมตรงนี้
ก็ จริงๆเราไม่สามารถตอบได้ว่าติดหรือไม่ติดแต่ว่าเราอยากจะบอกพี่ๆ FC ว่า พวกเราเป็นความสุขให้กันและกัน
อ่า
ใช่ครับ
ใช่
ไม่ว่าจะสถานะไหนพวกเราก็จะอยู่ด้วยกันแบบนี้แหละ
อ่า
หรือว่า
และหลายๆคนอาจจะห่วงว่าเฮ้ย อาจจะทิ้งกันไหมเป็นเพื่อนกันในบางวันอาจจะทิ้งกันแต่เราจะบอกเลยว่าเราจะจับมือเป็นเพื่อนกันแบบนี้ตลอดไป
แต่เวลาเรามองตากันเราก็รู้เลยว่าเรารู้สึกยังไงต่อกันใช่ไหมครับถูกไหมไม่ต้องพูดกันคำจำกัดเฮ้ย
ใช่ใช่ใช่
<laughs>
จำกัดสถานะ
ครับ
อืม
ใช่ใช่ครับ
คำตกคำตก
อืม
คือมองตารู้ใจเลย
อืม
อ่า
น้องปายอยู่กับนุกมีความสุขไหมครับ
ก็ นุกก็คือเพื่อนที่ปายไว้ใจที่สุดนะครับตั้งแต่วันแรกที่ปายเข้ามาในค่ายเลย จนถึงวันนี้เขาก็คือคนที่ไว้ใจที่สุด อย่างที่ทุกคนได้ฟังก็คือความรักที่บริสุทธิ์มันก็คือบริสุทธิ์จริง ๆ มันไม่มีหรอกว่า คนนี้นุกไม่น่าไว้ใจ นุกก็คือ เพื่อนที่รักและหวังดีกับปายเสมอครับผม
นุกร้องไห้แล้วนะ
<laughs>
นกหลาบอยู่กับปายแล้วแบบว่ามันดียังไงบ้าง
ตื้นตันตื้นตันในเพื่อนคนนี้
เออ
ก็เหมือนกันกับปายเลยครับเป็นเพื่อนที่ไว้ใจ คือไม่ว่าเราจะทุกข์หรือเราจะสุขเพื่อนคนนี้จะเป็นคนที่รับรู้แล้วก็รู้เป็นคนแรกๆเลยเพราะว่าเราจะอยู่ด้วยกันเป็นส่วนใหญ่ไม่ว่าจะไปงานหรืออยู่บ้านก็ไปกินข้าวไปอะไรด้วยกันปกติ